ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีการใช้งานอุปกรณ์ต่างๆของเครื่องเชื่อมกระตุกนะครับ ว่าอุปกรณ์แต่ละชิ้นนั้นใช้งานอย่างไรนะครับ เรามาดูที่ตัวเครื่องก่อนนะครับ ตัวเครื่องนะครับมีสวิตช์ปรับระดับของไฟนะครับ มีที่มีอักษร A B C นะครับ อ่า มีปุ่ม manual auto มีปุ่มสวิตช์เปิดปรับระดับของเวลาตั้งเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานนะครับ ว่าใช้งานในลักษณะไหนของอุปกรณ์ในแต่ละชิ้นครับ อุปกรณ์ชิ้นต่อไป เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานของมันนะครับ ว่ามันใช้งานในลักษณะใดนะครับ เมื่อเราอาร์คตามแผนที่เราต้องการแล้วนะครับ เราใช้ที่หน้าตาคล้ายๆเขี้ยวเสือครับ อุปกรณ์ตัวต่อไปนะครับ เป็นตัวไล่บวมนูนของ body รถนะครับ เดี๋ยวดูวิธีการใช้งาน ใช้งานคล้ายๆกันครับ เอาไปจี้และชิ้นงานที่มันเกิดการบวมการนูนนะครับ ให้มันเกิดความร้อนนะฮะ หลังจากนั้นเราก็ใช้ค้อนเคาะค้อนทุบให้มันได้เข้าทรงตามรูปร่างนะครับ ให้สังเกตว่าไฟมันจะออกที่ปลายหัวนะครับนะลักษณะการใช้งานคร่าวๆก็มีประมาณนี้นะครับ